นากามะไบเกอร์
ถ้าชอบอ่ะ เดี๋ยวพาเข้า
ตรงหน้าเลยตรง
เล่นอยู่ ผมเล่นมาแล้วรอบนึง
เอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาจริงเหรอวะล่ะ
คือโต๊ะนะ
ช่วงเช้าก็ ตื่นกันแล้วครับแต่ละคน
โอ้โหแต่เจอเอสพันมาตามตูดเนี่ย
นี่สภาพห้องนอนที่พวกเรานอนกันนะครับเมื่อคืน
แก้วแม่งเหมือนจะหมดแล้วถ้าเกิด
ต้องไปอัดใหม่
อันนี้ก็ เวลา 8:43 แล้วครับเราก็ ออกมาหาอะไรกินร้านอาหารตามสั่งใกล้ๆครับ รีสอร์ทที่เราพักก็ภูสิงห์ รีสอร์ท นี่ร้านค้าใกล้ๆร้านอาหารตามสั่ง เพื่อนๆท่านใดมาเที่ยวก็แวะมากินร้านนี้ได้ครับ มีเพลงเพราะๆให้ฟังมีพัดลมเย็นๆ กับแม่ค้าน่ารักทั้งสองคนนะครับ ตอนนี้เรามาแวะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อ ชื่อร้าน จักเข้ลงเรือ
สั่งเลย เอาแดกเลย แดกเลย
ได้ไปเยอะเลี้ยง
คนที่นั่งวะ
มีเดี๋ยวกำลังเดินกันมาไง
เดี๋ยวเอิญกันมา เอาส้มตำไหม
เอาเหมือนวันนั้นอะ
โอ้จำไม่ได้เลย
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็คิดเตรียมตัวจะไป คาเฟ่เครื่องบินกันต่อใช่ไหมครับ
ยูทูบเบอร์ทำงานแล้ว
อยู่ที่ว่าลุงพล แบบ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง
ลุงพลในชวนทุกคนกินข้าว
ไป
ไปไหน
มาที่ไหนครับ
ที่ Coffee Bar นะครับผมเป็น คาเฟ่เครื่องบิน จากกองทัพเรือของเราใช่ป่าวะ
<laughs> กองทัพเรือนะครับ
กองทัพเรือแต่เครื่องบิน
โอเค ก็คือ Coffee War นะครับ เป็นเขาเรียกกันคาเฟ่เครื่องบิน ที่ระยอง เราจะขึ้นไปดูตอนนี้ ทีมงานบิ๊กไบค์เราขึ้นไปจอดอยู่ข้างบน จะกลับกันนะครับ
อ้วนแน่
กลับกันแล้วนะครับ
อ้วนโดนเลยนะ
เฮ้ยถ่ายตอนเขาออก
ขอสอยแอดมินทีนึงได้ไหมคะ ได้ จะเอาสี่ไหม
ไปเถอะ
สี่ไหม
เฮ้ยจะถ่ายรถ